โรงเรียนบ้านทุ่มทุ่มประชานุเคราะห์ ตั้งอยู่เลขที่ 366 หมู่ 2 ถนนมะลิวัลย์ ตำบลบ้านทุ่ม อำเภอเมืองขอนแก่น จังหวัดขอนแก่น มีพื้นที่ทั้งหมด 24 ไร่ ก่อตั้งเมื่อวันที่ 16 เดือนสิงหาคม พุทธศักราช 2462 โรงเรียนบ้านทุ่มทุ่มประชานุเคราะห์ เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่ จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนจำนวน 731 คน เอกลักษณ์โรงเรียน โรงเรียนดีมีวัฒนธรรมคุณภาพ ปัจจุบันมีจำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 40 คน ภายใต้การบริหารจัดการโดย ท่านผู้อำนวยการสันติมุ่งหมาย และท่านรองผู้อำนวยการรติรัตน์ชนะกาสี โรงเรียนบ้านทุ่มทุ่มประชานุเคราะห์ได้รับการคัดเลือกเป็นโรงเรียนวิถีพุทธดีเด่น ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประจำปี 2562 จุดแรกที่จะพาเยี่ยมชมคือ พระพุทธรูปประจำโรงเรียน ในทุกวันจะมีการนำดอกไม้ธูปเทียนมาสักการะบูชาเป็นประจำ และที่เห็นนี่คือ บูรพาจารย์คุณตาสุนทรชัยนิคม เป็นรูปปั้นครูใหญ่คนแรกของโรงเรียน และมีรายนามบูรพาจารย์ทุกท่าน ซึ่งโรงเรียนมีการจัดงานวันกตัญญูขึ้นทุกปี เพื่อทำบุญอุทิศส่วนกุศล และรำลึกถึงพระคุณบูรพาจารย์ของโรงเรียน โรงเรียนได้ติดตั้งป้ายพุทธศาสนสุภาษิต วาทธรรม และพระราชดำรัสตามจุดต่างๆภายในโรงเรียน เพื่อให้นักเรียนและบุคลากรในโรงเรียน ได้เกิดจิตซึมซับ นำไปสู่แนวทางการดำเนินชีวิตที่ดี โรงเรียนได้ติดตั้งป้ายห้ามสูบบุหรี่ และห้ามนำสิ่งเสพติดเข้ามาในโรงเรียนตามจุดต่างๆภายในโรงเรียน เพื่อแสดงเจตนารมณ์ที่ชัดเจนในการปลอดยาเสพติด ส่งผลให้โรงเรียนบ้านทุ่มทุ่มประชานุเคราะห์ เป็นสถานที่ปลอดยาเสพติด ต่อไปจะเป็นจุดต่างๆภายในโรงเรียนที่จัดขึ้น เพื่อสร้างบรรยากาศอันน่าอยู่ น่าเรียน และยังเป็นแหล่งเรียนรู้ ส่งเสริมให้นักเรียนมีสุขภาพจิตอันดี จิตใจผ่องใส ก่อให้เกิดปัญญา สร้างความรู้ สร้างสมาธิ นำไปสู่การประพฤติชอบ และทางโรงเรียนของเราได้นำพรหมวิหารสี่ ซึ่งเป็นหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา มาตั้งเป็นชื่ออาคารเรียนต่างๆ หลังจากที่ชมบริเวณโดยรอบของโรงเรียนแล้ว ขอนำท่านเข้าชมลานธรรมบริเวณหน้าอาคารเรียน ซึ่งใช้เป็นสถานที่จัดกิจกรรมนั่งสมาธิ บูชาพระรัตนตรัยก่อนเข้าเรียนในคาบบ่ายของทุกวัน โดยแต่ละอาคารจะมีลานธรรมประจำอาคารเรียนทุกอาคารเรียน นี่คือห้องพระพุทธศาสนา ใช้เป็นห้องจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ที่บูรณาการเข้ากับหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา รวมไปถึงกิจกรรมพิเศษต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนา โดยมีการกำหนดตารางการใช้งาน และตารางเวรการดูแลรักษาไว้ด้านหน้า โรงเรียนบ้านทุ่มทุ่มประชานุเคราะห์ มีพระพุทธรูปประจำห้องเรียนทุกห้องเรียน เพื่อให้นักเรียนได้ทำความเคารพอยู่เป็นประจำขอขอบคุณคณะครู ผู้ปกครอง นักเรียน คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนบ้านทุ่มทุ่มประชานุเคราะห์ และหน่วยงานต่างๆ ที่สนับสนุนโครงการโรงเรียนวิถีพุทธ ให้ดำเนินการได้อย่างต่อเนื่อง ขอบพระคุณค่ะ